ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเปิดประตูให้ เดี๋ยวเปิดประตูให้
เอาเอาไอ้แสบมาแล้ว
นี่ มา ลง ค่อยๆลง อย่าชนกันล้ม มา
มาลงมาช้าง ช้างลง
อ้าว ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ติดเชือก ไปไหน อ้าว กินน้ำเลย กินไหมน้ำอ่ะ ว่าไง ปลดไหมเชือกอ่ะ หรือจะไว้งี้ก่อน นั่งเล่นก่อนก็ได้ อ่ะ กินน้ำซะ อาบน้ำมาใหม่ๆดูสิ โอ้ย อาบน้ำฟอกแชมพูอย่างดีดู อ้าว ดู มาก็มารถแอร์เปิดสุดเลยเย็นฉ่ำจนแม่หนาว อื้อหือ เนี่ย น่าให้ไปอยู่ทุ่งนากับควายเนาะ อืม ดูรถแม่ที่ดูไม่ได้เลยอะ ดูไม่ได้เลยอะ ดูไม่ได้เลย หิวกันจัดเลยเนาะ อื้อหือ เออ อ่ะ เอาให้เต็มที่ โอ้ สงสัยคิดถึงอ่างน่าดูเลยเนี่ย อ่างโรงงานก็ไม่เหมือนอ่างนี้ <laughs> โอ้ แปด ชื่นใจไหม หืม ชื่นใจไหมลูก หืม ช้าง ช้างเป็นไง โอ้โห ทำเหมือนกระจากตรงนี้ไปสักสามปีนะ อืม ดูทำหน้าทำตาสิน่ะช้าง ทำหน้าทำตาเขาสิน่ะ อืม แช่ไปให้ไข่เปื่อยเลย เออ แช่ไป ดูที่จะแช่นานสักแค่ไหน อ่ะ ใครจะขึ้นก่อน โอ้ นิ่งอะ ตะคริวกินหรือไงนิ่งเลยเนี่ย ฮะ ดูที่จะแช่นานขนาดไหน เอาดู มาดูกัน อืม โห ยอมใจเลยว่ะ มันหมาหรือมันควายนะนี่ ฮะ หมาหรือควายเนี่ยชอบแช่น้ำขนาดนี้อ่ะ ฮะ อ่ะ อ่ะ แปดจะออกแล้ว ไม่ออกอ่ะ หมาหรือควายเนี่ย อือหือ โอ้โห โอ้โห ช้างนอนแล้ว โอ้ ช้างนอนแล้ว อืม หมาหรือควายเนาะ อืม ไปโรงงานก็อาบน้ำให้อย่างดีนะ อาบน้ำฟอกแชมพู อาบน้ำจนน้ำท่วมโรงงานอ่ะ อืม <laughs> ช้างเอ้ย <laughs> ทำหน้าทำตา <laughs> เออ เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ แปด ชอกช้ำระกำใจเหรอ อีตอนอยากไปก็อยากไป อืม อืม คิดถึงอ่างมาก คิดถึงอ่างน้ำมาก นอนดู นอนพอจมูกจมน้ำมายก ยกจมูกขึ้นหน่อยเอง เฮ้ย เฮ้ย จมูกจมน้ำแล้วน่ะ น่ะ จมูกจมน้ำแล้วน่ะ น่ะ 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 จมูกจมน้ำแล้วน่ะ บึ้ย บึ้ย อือหือ โอ้ ดูสิจะนอนนานขนาดไหน อ้าว ดูสิใครจะนอนนาน แม่จะหมดความอดทนที่จะถ่ายหรือว่าช้างมันจะออกก่อนอะ เอาแปดออกแล้ว แปดออกแล้ว แปดออกแล้ว เอา อ๋อไม่ออกอีก เอานอนต่ออีก เอา อืม นึกว่าแปดจะออก เอา เอา โอ้ อืม แปดทำท่าจะออกหลายรอบแล้วไม่ออก อ่ะ อ่ะ โอ้นั่งใหม่ โอ้โห นั่งใหม่ อือนั่งใหม่ อือหือ โอ้ อืม ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฮะ ขนาดนั้นเลย ตะกี้ช้างมันหลับ น้ำท่วมจมูก น้ำบุ๋ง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 ให้ยกจมูกขึ้น อืม หลับแล้ว ขึ้นรถมาแปดก็หลับนะตะกี้เนี่ย แต่ช้างนั่งดูทาง โอ้ แม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย พอแล้ว แค่นี้แหละ ขี้เกียจถ่ายแล้ว เนาะ แปดเนาะ ให้ขี้เกียจถ่ายแล้ว แค่นี้นะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ